ข่าวด่วนครับทุกคน แม่เฟิร์นเผยความรู้สึกกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้กลางไลฟ์เลยนะครับ
เป็นนักร้องนะ
อ๋อเป็นนักร้องแล้ว
ใช่
ผมนึกว่าตั้งแต่สองเดือน
น่ารักน้องน้องเขาน่ารักมาก
น้องน่ารักแล้วน้องคือจากที่เฟิร์นเนี่ยอยู่กับน้องมานานแล้วก็สนิทกันเนี่ย
เออ
น้องจะน่ารักจะทักจะทักกันตลอดทักกันทุกวันแบบว่า
ใช่ใช่
อ่ารักนะคิดถึงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องจะขึ้นบ้านใหม่ด้วย
อ่
ใช
อ้าวเหรอคะ
า
่ค่ะเดี๋ยวน้องจะมีขึ้นบ้านใหม่ด้วยนะคะ
ดีเลย
ก็คือ สำหรับเฟิร์นที่สัมผัสกับอุ๋งอิงคือ ยิ่งยิ่งยิ่งเจอกันทุกวันยิ่งยิ่งรัก
เหมือนยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอ
แล้วก็เหมือนเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันไปแล้วอะค่ะก็แต่พ่อโจวุ่นวายหน่อย
พ่อโจ พ่อโจไม่อยู่
พ่อโจจะ พ่อโจจะวุ่นวาย
ดูได้ดูได้เลย
พ่อโจไม่อยู่พ่อ
หน่อย
อันนี้ช่อง
โจไม่อยู่
ด้วย
เขาบอกว่าผมกลับมาดูหมอลำในรอบ
ต้องกิ่งเหรอคะ
ยี่สิบ ปีเลย
อ่า
อุ้ยแต่อันนี้
เคเลยของพี่เดี๋ยวพี่จ๋าเลยเดี๋ยวเพื่อหน้างานเลยเอาหน้างานเลย
แล้วซื้อกันหน้างานนะ อ่าหน้างานอ่ะอ่า
หน้างานเลย
เอาเสื้อมาอีกเอาเสื้อมา
ให้ให้คุณพี่ซื้อเลย
เอาเสื้อ
อีก
อ่านี่เสื้อที่แถมอีกเหรอพี่วัน
เสื้อ
อ่าหน้างานอ่าหกห่อหกห่อได้ถ้าทุกท่านทุกท่านก็เหมือนเหมือนคุณพี่เขานะ
ได้เลย
คนที่อยู่ในไลน์นะคะ จะได้ถูกกว่าคุณที่อยู่
อ่า
เป็นค่ะ น้องน้องก็จะอยู่กับเราตลอดเพราะน้องไม่ไปไหนนะคะ
ทุกคน เขาไม่อยู่นะอ้อนผู้บริหารให้หน่อยเพราะอย่างที่บอกไปว่าถ้าอยากให้อุ๋งกับพ่อโจเนี่ยอยู่คู่กับทางนะครับกูต้าเน็กไปตลอดช่วยกันอ้อนหน่อยเร็วเออเพราะว่าคู่นี้ก็เป็นพรีเซนเตอร์มาโดยตลอดใช่ไหมดังนั้นถ้าอยากเห็นเขาต่อสัญญายาวๆอ้อนผู้บริหารหน่อยเร็ว
ออนว่า อ่าอ่า ออนยังไง
ให้
ล่าสุดครับทุกคนแม่เฟิร์นแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังครับก็ได้เผยความรู้สึกกับทุกคนว่าอยู่ใกล้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วเนี่ยโอ้โหน้องเนี่ยน่ารักมากทักทายตลอดนะครับและแม่เฟิร์นเนี่ยยังพูดถึงการเป็นพรีเซนเตอร์ของน้องด้วยนะครับซึ่งต้องบอกว่านะครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยจะอยู่กับกูต้าเน็กกันแบบยาวๆกันเลยทีเดียวครับอย่างที่บอกครับทุกคนว่าเซ็นสัญญาปีต่อปีใช่ไหมครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแม่เฟิร์นเนี่ยก็พูดกลางไลฟ์แล้วนะครับว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้เป็นพรีเซนเตอร์นะครับกับแบรนด์ต่างๆแน่นอนครับหรือกับ product ต่างๆแน่นอนครับที่ทางกูต้าเนสเนี่ยกำลังจะคลอดออกมาใหม่นั่นเองครับทุกคนเรียกได้ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับวันนี้เนี่ยโอ้โหดีใจกับน้องด้วยนะครับทำเอาตะกร้าแตกกันเลยทีเดียวครับคนกดไลค์เนี่ยเป็นล้านครับหลังจากนั้นครับทุกคนทางด้านแม่เฟิร์นนะแล้วก็ทีมงานครับได้ถือโทรศัพท์ของน้องเนี่ยไปให้พวกเราได้ดูบรรยากาศกันนะครับวันนี้ก็มีเหล่าบรรดาแม่ฮักนะครับที่มาขอลายเซ็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับแล้วก็มีเอาโฉนดที่ดินนะราคาหกสิบกว่าล้านนะครับทุกคนมาให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถือนะครับเพื่อที่ตัวเองเนี่ยจะขายที่ได้แล้วก็ ขอให้ขายที่ได้ถ้าขายได้เนี่ยจะมามอบรางวัลน้ำใจให้กับน้องนั่นเองครับทุกคนกับคาถาอุ๋งอิ๋งครับวันนี้วันนี้ทำเอาทีมงานแล้วก็แฟนคลับเนี่ยอึ้งกันไปตามๆกันเลยนะครับเพราะว่าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยมารอดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเยอะมากแล้วก็มาขอถ่ายรูปเยอะมากๆบางคนก็คือเห็นไหมครับซื้อกูต้าเน็กซ์มาทานด้วยนะทุกคนและวันนี้ทางทีมงานเนี่ยเข้าไปถามแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับว่า ซื้อกูต้าเนี่ยมาทานเนี่ยนะครับทุกคนทำไมถึงไว้ใจนะครับแม่แม่แฟนคลับก็บอกว่าเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเป็นพรีเซนเตอร์นะครับน้องบอกว่าอะไรดีเราก็จะซื้ออันนั้นเอออันนี้คือแฟนคลับนะครับที่พูดกลางไลฟ์เลยนะครับทุกคนวันนี้ก็มีบรรยากาศน่ารักน่ารักครับทุกคนที่ทางด้านดรกังนำเนี่ยได้มีการเอาไปให้พวกเราได้ดูบรรยากาศกันในช่วงที่ไลฟ์นั่นเองนะครับทุกคนน่ารักมากแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ปิดไลฟ์ไปแล้วนะครับวันนี้ ต่อต่อของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยคนกดไลค์เนี่ยล้านห้านะทุกคนล้านห้าแล้วก็ไลฟ์เนี่ยก็คือแบบโอ้โหยอดเนี่ยไม่ตกกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนแล้วก็เวลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมาอยู่ในจอเนาะคือยอดยอดผู้ดูเนี่ยพุ่ง นะต้องบอกว่ายอดคนดูเนี่ยพุ่งกระฉูดนะครับนะ นะครับก็คือกระแสแรงไม่มีตกจริงๆนะครับทุกคนสำหรับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้ดีใจนะครับที่ทีมงานเนี่ยรักแล้วก็เอ็นดูน้องเนาะแม่เฟิร์นเนี่ยก็รักแล้วก็เอ็นดูอุ๋งอิ๋งแบบเสมอมากันเลยทีเดียวครับเราก็รู้สึกขนลุกนะที่แม่เฟิร์นเนี่ยได้พูดว่าถ้าอยากให้น้องเป็นพรีเซนเตอร์ทุกคนต้องไปอ้อนพ่อโจหรออ๋อทุกอย่างต้องขึ้นอยู่กับพ่อโจใช่ไหมครับทุกคนน่าจะขึ้นอยู่กับอ่าเจ้าของแบรนด์เจ้าของแบรนด์นะหรือว่าเจ้าของ เจ้าของเขาเรียกว่าอะไรนะเจ้าของบริษัทนะครับทุกคน เนี่ยนะครับแม่เฟิร์นได้พูดเอาไว้นะครับอุ้มอิมได้เอาให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันไปแล้วนะครับแม่เฟิร์นบอกว่าอุ๋งอิงเนี่ยได้เป็นพรีเซนเตอร์อย่างแน่นอนนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาเรามาฟังแม่เฟิร์นพูดบางช่วงบางตอนนะครับ
เจ้าของช่องไม่อยู่
อ่า
เป็นค่ะ น้องน้องก็จะอยู่กับเราตลอดเพราะน้องไม่ไปไหนนะคะ
นะครับ
ทุกคน เขาไม่อยู่นะอ้อนผู้บริหารให้หน่อย
ออนว่า
เพราะอย่างที่บอกไปว่าถ้าอยากให้อุ๋งกับพ่อโจเนี่ยอยู่คู่กับทางนะครับครูต้าเน็กไปตลอดช่วยกันอ้อนหน่อยเร็วเออเพราะว่าคู่นี้ก็เป็นพรีเซนเตอร์มาโดยตลอดใช่ไหมดังนั้นถ้าอยากเห็นเขาต่อสัญญายาวๆอ้อนผู้บริหารหน่อยเร็ว
อ่ะ ออนยังไง
ให้ให้ เอฟ ซี อ้อนเออพิมพ์มาเลยว่าทำไมวันเนี้ยถึงอยากให้ใช้พ่อโจกับอุ๋งอิงมาโดยตลอดใครอยากให้อ้อนอ่ะกดหนึ่งมาก่อนอ่ะรัวหนึ่งมาก่อนแล้วตอนนี้ถ้าอยากใครอยากให้ครบหนึ่งหมื่นกดตะกร้าเรียบร้อยแล้วรีบชำระเลยครับตอนนี้ชำระเท่าไหร่แล้วนะน้องบวย
คุณหมวยค่ะ คุณเฟิร์นจะงงแล้วนะคะ
คุณเฟิร์นจะลงแล้วเร็วๆจะแฉไม่แฉเดี๋ยวเรารอ
แปดพัน ทำไมอุ๋งอิงอยู่มันแป๊บเดียวเองวะ
ตอนนี้ขาดเท่าไหร่นะ
<laughs> นะครับบรรยากาศกลางไลฟ์นะทุกคนแม่เฟิร์นบอกว่าเวลาอุ๋งอิงอยู่ทำไมตะกร้าแบบโอ้โหตะกร้าแบบแตกขนาดนี้ตะกร้าแบบรัวรัวรัวขนาดนี้แต่ว่าพออุ๋งอิงออกไปก็คือคนไม่ค่อยกดตะกร้าก็แปลว่าน้องเนาะคนรักแล้วก็เอ็นดูน้องนะครับทุกคนนะก็น่ารักน่ารักครับวันนี้เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่น้องเนี่ยไลฟ์ขึ้นในแต่ละครั้งเนี่ยเกิดรายได้แน่นอนสำหรับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับเนาะแล้วก็ อีกหนึ่งเซอร์ไพรส์จากแม่เฟิร์นนะครับนั่นก็คือการเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะครับของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนี่แหละครับทุกคนซึ่ง นะครับเร็วๆนี้นะครับเชื่อว่าแม่เฟิร์นเนี่ยดึงตัวอุ๋งอิ๋งไปเป็นพรีเซนเตอร์แน่นอนครับกับผลิตภัณฑ์ที่ต้องบอกว่าโอ้โหนะครับเป็นแบรนด์ใหม่เลยน่าจะเป็นครีมทาผิวนะที่เป็นอ่ามะเขือเทศนะครับซึ่งทางทีมงานแม่เฟิร์นก็ได้ติดต่ออุ้มอิ้มมาก็อาจจะเป็นในการรีวิวนะครับทุกคนก็ขอบคุณมากมายจริงๆนะครับ โห นะครับทุกคนคือน่ารักมากนะครับน่ารักมาก อุ๋งอิ๋งเนี่ยขายของเก่งมากแล้วก็วันนี้เราได้เห็นพัฒนาการของน้องเนาะคือมีพัฒนาการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกคนเนี่ยตอนนี้คือยังขึ้นเป็นไลฟ์ยอดนิยมอยู่เลยอะนะครับ เนี่ยเวลาน้องไลฟ์แต่ละครั้งเนี่ยครับทุกคนมันก็จะติดอันดับยอดนิยมนะ นะครับทุกคนเข้าไปดูเลยของประเทศไทยอะ แล้วซึ่งมีแม่ค้าออนไลน์อะมากกว่าหนึ่งร้อยช่องอะนะครับทุกคนซึ่งมีแม่ค้าออนไลน์เป็นร้อยๆช่องอ่ะเป็นพันช่องก็แล้วกันนะครับที่ซึ่งไลฟ์ในแต่ละครั้งเนี่ยเราไม่รู้ว่าช่องไหนไลฟ์บ้างแต่ว่าเป็นพันเป็นหมื่นช่องอ่ะ แต่ของอิงอันดับที่สิบเอ็ดนะครับเนี่ยลีก พี สอง ที่สิบเอ็ดเนี่ยคือคืออิมจะมาดูกันว่า นะครับ นะครับอ่ะตอนนี้ก็คือคนกดเยอะมากๆเลยนะ คนแห่กดไลค์เนี่ยเป็นล้านกันเลยทีเดียวแล้วก็อากาศร้อนๆเนาะแต่พ่อโจแล้วก็อุ๋งอิงคือสู้มากเลยนะครับ นะครับคือสู้สุดๆแล้วก็เสื้อเนี่ยยังมีรูปของครูหมอนอิงนะ มีน้องอุ๋งอิงนะครับแล้วก็มีคุณนุ่นดำดง พ่อโจนะครับ แม่เฟิร์นก็ได้แถมเสื้อไปด้วยเนาะ ขอหัวใจ หนึ่ง เอ็ม นะครับทุกคนอ่ะตอนนี้ก็หัวใจเนี่ยทะลุล้านนะครับทุกคนพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับคือกดไลค์ให้แบบ รัวมากนะครับ นะครับทุกคนอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนเนาะกดไลค์กดแชร์ นะครับด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ ฝากทุกคนนะครับดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยเนาะใครที่ยังไม่ได้เข้าไปอุดหนุนน้องนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนได้เลยนะที่ต่อต่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ตะกร้าแตกอีกเช่นเคยนะครับทุกคน เนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูต่อทุกคนอุ้มอิ้มก็กำลังดูอยู่นะครับทุกคนแล้วก็ดูความเคลื่อนไหวต่างๆว่าน้องเนี่ยติดอันดับที่เท่าไหร่บ้าง ฮอตแค่ไหนนะครับ อ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อุ๋งอิ๋งยังปังเหมือนเดิมนะครับทุกคนเนาะกระแสแรงดีไม่มีตกอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนค่ะ